ครับในการเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับในสามปี นะฮะภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ในจะมีส่วนของนิสิต วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์นะครับ หรือการเข้าเข้าใจเข้าถึงถึงวัฒนธรรมของเขานะครับ เราต้องมีการเตรียมตัวนะฮะเตรียมความพร้อมนะครับ การที่ประเทศเรานะจะไปสู่ ประเทศที่เป็นผู้นำในอนาคตนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากที่ประชาคมของประเทศนั้นนะครับ ที่จะเตรียมตัวเตรียมพร้อม นะครับ สองแผ่นนะครับ ทุกท่านยังสนใจนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับการบรรยายพิเศษในหัวข้อกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโอกาสหรือภัยคุกคามของอาเซียนเชิงตระหนัก นะครับ ว่าจะเป็นโอกาสหรือภัยคุกคาม
กราบเรียนท่านธีรพงศ์โสดาศรีนะครับ อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์จัดการแล้วก็การริเริ่มในการประกอบการอย่างมีคุณภาพด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงทางด้านนะฮะจะแนะนำประวัติคร่าวๆของท่านสักเล็กน้อยฮะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอกราบเรียนเชิญท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ปากกา ยกเถอะนะ สองสถานะเนาะโอเคเนาะโอเคเนาะ สื่อมวลชนมีไหม มีมีไหมไม่มีนะโอเคนะจะได้ดูกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนผมก็เป็นอาจารย์พิเศษของมหาวิทยาลัยบูรพาเออ เออภาษาอังกฤษเราไม่รู้ ภาษาไทยยิ่งไม่รู้เลย เออ เออเออเอานี่นี่กำลังกำลังหาอยู่กำลังหาอยู่หาแล้วแสดงว่าเอาโอเคเอา
ทำไมอ่ะ
หมดสิทธิ์แล้วเดี๋ยวเพื่อนให้ดูนี่ดูสิเธออ่านตามนี้สิ อะไรประมาณนั้นโอเคนะ ฉะนั้นต้องมีสติในการฟังผมนะ ต้องมีสติในการฟังต้องทำความเข้าใจก่อนนะโอเคนะ เนี่ยส่วนใหญ่มันจะช้าเพราะแบบนี้แหละที่บรรยายไม่ทันเวลา โอเคนะ เออแปลเป็นไทยว่าเป็นว่านะ ได้มาลงนามกันเซ็นสัญญาเมื่อวันที่แปดสิงหาปีสองห้าไม่รู้เลยสมัยไหนก็แล้วแต่จะ สมัยไหนก็แล้วแต่โอ้มันง่ายเกินไปนะผมไม่กล้าถามเลยนะเนี่ยกลัวท่านอมภูมิแล้วจะเอาโทรศัพท์ผมไป ผมว่ามันง่ายนะเอออืมเราเสียแผ่นดินทั้งหมดสิบสี่ครั้ง ครั้งแรกปีนังที่จริงผมมีสารคดีอยู่การเสียแผ่นดินไทยร้องเป็นขับเสภาแบบดูแล้วสะเทือนใจมากเลยนะ สุดท้ายเราพอครั้งที่สิบสามสิงคโปร์ปีห้าสิบเขาเตรียมพร้อมเนี่ยเขาก็ประชุมกันอีกนะนะเพราะว่าเขาได้เตรียมอะไรทุกอย่างไว้แล้ว พอมาที่สิงคโปร์ก็บอกเออถ้าอย่างนั้น ไหนๆปีนี้มันก็ประชุมสองครั้งแล้วเราก็ทำได้แล้วมันก็มีเรื่องด่วนอะไรจากที่ประชุมที่สิงคโปร์บอกต่อไปนี้เราประชุมปีละสองครั้งก็แล้วกันอ่ <laughs> ปีละสองครั้งก็เริ่มมาที่ประเทศไทยเห็นไหมฮะ
ครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในปัจจุบันนี้การเปลี่ยนแปลงของโลกเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทวีปเอเชีย ยิ่งถ้าหากว่าจะโฟกัสมาที่กลุ่มอาเซียนแล้วได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศที่ตั้งตลอดทั้งทรัพยากรธรรมชาติต่างๆมีกันอยู่อย่างมากนะครับฉะนั้นจากที่กลุ่มประเทศอาเซียนเราได้รวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้จึงเป็นส่วนที่ทุกคนคงจะต้องได้ทำการศึกษารับรู้เพื่อเตรียมความพร้อมต่างๆนะครับจากการที่ทางมหาวิทยาลัยบูรพานะครับได้ มาให้ความรู้กับนิสิตนักศึกษาและพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการต่างๆในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะสร้างความตระหนักรับรู้สามารถที่จะรู้จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคของกลุ่มประเทศอาเซียนแต่ละประเทศเพื่อนำไปวางแผนประกอบในการตัดสินใจ ไปติดต่อลงทุนค้าขายหรือวางแผนในการทำงานทางด้านการประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อที่จะ สามารถ กำหนดยุทธศาสตร์กลยุทธ์วิธีการต่างๆได้อย่างเหมาะสมกับสภาพ ความแตกต่างของแต่ละพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับประเทศไทยเรานะครับก็คงจะต้องให้ความสนใจเป็นอย่างมากอย่างน้อยก็ศึกษาหาข้อมูลความรู้ต่างๆศึกษาภาษาอังกฤษศึกษาภาษาของประเทศอาเซียนตลอดทั้ง เรื่องราวขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาเพื่อที่จะรับรู้และก็สามารถมากำหนดกลยุทธ์เชิงตระหนักในการที่จะทำงานร่วมกับกลุ่มประเทศอาเซียนหรือประชาคมภายนอกอาเซียนต่อไปซึ่งความรู้ที่ได้มาให้ในวันนี้นะครับก็เป็นความรู้ที่ถ้าแบ่งออกเป็นหมวดใหญ่ๆก็คงจะเป็นเรื่องของ การก่อตั้งประชาคมอาเซียนนะครับตั้งแต่เรื่องของกลุ่มอาเซียนมาเป็นประชาคมอาเซียนสามเสาหลักที่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเสาหลักการเมืองและความมั่นคงเสาหลักทางด้านเศรษฐกิจและเสาหลักสังคมและวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับและเมื่อเป็นประชาคมอาเซียนในปีห้าแปดแล้วเราจะต้องเตรียมการอย่างไรและก็จะประชาสัมพันธ์กำหนดกลยุทธ์อย่างไรนั่นก็เป็นหัวข้อประเด็นสำคัญซึ่งคิดว่าผู้ที่เข้าร่วมรับฟังคงจะได้ประโยชน์ได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันตลอดทั้งธุรกิจส่วนตัวของตัวเองในโอกาสต่อไปครับ
เลยนะกันนะอืมอ่าเอาแปลว่าอะไรเลย